หลังจากที่เข้าวันแรกก็มีเหตุการณ์ที่ชายแดนตัวเลขค่อนข้างที่จะตกใจเพราะมันออกมาประมาณสักล้านกว่าบาท คอนเซปต์หนังนางนาคไม่เคยต่ำกว่า100 ล้าน ในยุคนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเสพคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองหนังไทยอาจจะบางทีเขารู้สึกว่าเป็นกล่องสุ่มแต่เราทำยังไงตรงนี้ให้คนเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบมั่นใจ หนังไทยมันต้องทำผีตลกผมว่าไม่มันก็อยู่ที่เราได้วัตถุดิบอะไรมาดีกว่าปรุงให้ถูกมันก็โดนใจคนถ้าของเราทำให้ box office 30 ล้านทุกเรื่องได้เนี่ยมันก็จะทำให้หนังไทยเนี่ยมันอยู่ได้ ผมว่าเราผ่านตั้งแต่ยุคที่หนังฝรั่งนะครับเข้ามาฉายเยอะหนังไทยมีปีละไม่ถึง10เรื่องมายุคที่หนังไทยเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งยุคขององค์บากต้มยำกุ้งสัปเหร่อธี่หยดอย่างเงี้ยฮะพี่มากอย่างเงี้ยฮะที่ทำเป็นพันล้านขึ้นมา ในยุคนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นมาคุณสามารถที่จะเสพคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาเลยทำให้คนที่จะเดินเข้าโรงวันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอาจจะยากขึ้นเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองฮะเขาไม่ดูเพราะหนังไทยดูไปไม่คุ้มค่าทำยังไงให้คำพูดตรงนี้มันหายไป โดยเฉลี่ยเนี่ยคนไทยดูแค่ 0.5 ต่อคนต่อปีประชากรเรา70 ล้านคนเนี่ยคนดูประมาณสัก35 ล้านคนต่อปีนะปัญหาหลักผมว่ามันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคนไม่มั่นใจว่าเงินที่เขาจ่ายไปเขาจะได้สิ่งที่เขาพอใจไหมหนังไทยอาจจะบางทีเขารู้สึกว่าเป็นกล่องสุ่มแต่เราทำยังไงตรงนี้ให้คนเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบมั่นใจในตราสินค้าได้ stat เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยคอนเซปต์หนังนางนาคพี่มากไม่เคยต่ำกว่า100 ล้านนากรักมากมากมากเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ผมคุยกับพี่หม่ำมา 2-3 ปีทำยังไงให้มันไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นที่มันผ่านมาแล้วก็สื่อสารกับคนยุคนี้ได้เป้าแล้วเราเคยวางไว้ประมาณ100 ล้านบาทนะฮะอาจจะเป็นไปได้ที่มันเกินกว่านั้น หลังจากที่เข้าวันแรกแล้วกันนะฮะก็มีเหตุการณ์ที่ชายแดนว่ากัมพูชายิงเข้ามาในประเทศไทย ตัวเลขของวันแรกเราก็ค่อนข้างที่จะตกใจเพราะมันออกมาประมาณสักล้านกว่าบาทพอจบ week แรกเหตุการณ์ก็เริ่มสงบ week ที่2เนี่ยรายได้มันก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 30% เรื่องนี้เป็นเรื่องที่2ในชีวิตแล้วกันนะฮะหนังที่มันเหมือนกับเกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ยตั้งแต่เรื่องโหมโรงตอนนี้ box office อยู่ประมาณ 52-53 ล้าน ตัวเลขเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พอใจกับมันนะฮะแต่ว่าผมพอใจในแง่ของคนดูตอบรับกับสิ่งที่เราทำให้เขามีความสุข ฟังข่าวตั้งแต่ตอนเช้ามีคนไทยเสียชีวิตค่อนข้างเยอะเขาคิดว่าเราหาเงินไปช่วยโรงพยาบาลกันดีกว่าก็ผมก็เลยได้โทรหาโรงภาพยนตร์แต่ละที่ในว่าเมเจอร์ SF โคลิเซียมธนา แล้วก็ MVP ท้องถิ่นของทางอีสานทุกคนก็ตอบรับก็เลยเปิดรอบมา 2 วันนำเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเนี่ยไปบริจาคได้ประมาณ 800,000 กว่าบาทก็ถือว่าค่อนข้างเยอะรวมทั้งกิจกรรมที่เราไปฉายหนังให้กับมทบ 25 นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ฉายให้กับกำลังพลที่มาพักหนังไทยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนที่หนังยังเข้าโรงอยู่เลยเอาไปฉายให้ข้างนอกดูโดยที่ไม่ใช่เป็นโรงภาพยนตร์ปกติก็เป็นโรงภาพยนตร์ outdoor แต่ว่าเครื่องฉายที่ไปฉายนี่ก็เป็นเครื่องฉายที่ฉายในโรงภาพยนตร์แหละฮะเป็นจอคุณภาพโรงภาพยนตร์เหมือนกันประมาณ 400-500 คนครับกำลังคนที่มาชมเราอยู่ในสังคมเราก็ควรที่จะคืนอะไรให้สังคมอยู่ตลอดเวลาโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยมีทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆเอาหนังไปฉายให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสเราสามารถช่วยอะไรสังคมได้เราก็ยินดี หนังไทยมันต้องทำผีตลก rom-com อย่างนี้ตลอดเวลาผมว่าไม่มันก็อยู่ที่เราได้วัตถุดิบอะไรมาดีกว่าถ้าเราวัตถุดิบที่ดีปรุงให้ถูกมันก็น่าจะโดนใจคนเพียงแต่เรื่องของผีกับ comedy เนี่ยเราเข้าใจได้ง่ายกว่าดูตลาดเนี่ยมันขายได้ทุกแนวอยู่แล้วแต่ว่าขนาดของมันอาจจะไม่เท่ากันหนังดราม่าอย่างล้านมากเนี่ยเขาก็ทำให้เห็นว่ามันมี500ล้านก็ได้อย่างสัปเหร่อมันก็ไป800ล้านได้ปีที่แล้วเนี่ย Market Share ของหนังไทยอยู่ประมาณสัก 39-40% มันเติบโตขึ้นแค่บางเรื่องทำยังไงให้หนังประเภทนี้มันเยอะขึ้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 นซึ่งหนังไทยโดยเฉลี่ยอย่างปีที่แล้วมันก็ตกอยู่ประมาณสัก17ล้านบาทต่อเรื่องนะฮะเรามีประมาณสักเกือบ60เรื่องมันยังต่ำอยู่การลงทุนของเรามันก็อยู่ประมาณสัก 20-30 ล้านถ้าของเราทำให้ Box Office มันสัก30ล้านทุกเรื่องได้เนี่ยมันก็จะทำให้หนังไทยเนี่ยมันอยู่ได้ อย่างประเทศอินโดเนี่ยเขาปีหนึ่งวัน300 เรื่องเนี่ยเฉลี่ยต่อเรื่องเขาอยู่ที่30 ล้านนะแต่ต้นทุนเขาอยู่ประมาณสัก10กว่าล้านทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น คนดู support หนัง local วงการหนังผมว่ามันก็มีจุดที่มันจะล่มสลาย ผมเคยทำเรื่อง30กำลังแจ๋ว ตอนนั้นปี 54 น้ำก็ล้อมกรุงเทพแล้ว เขาก็บอกว่าเฮ้ยน้ำมันมาถึงตรงนี้เราไม่ฉายไหมเพราะรัชโยธินก็เป็นจุดใหญ่ที่สุดของโรงหนัง คล้ายๆเหตุการณ์นากรักมากเลย 7 โมงเช้าน้ำมาถึงรัชโยธินอนาวไปหมดแล้วโฆษณาไปหมดแล้วก็ฉายหนังก็ทำไป70 ล้าน ไม่มีใครเอามาฉายหนังเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของเรา มันมีช่วงที่มันคิดว่ามัน fail แต่เราต้องหาทางออกให้ได้ นี่คือเรื่องของผู้นำที่ต้องคิดต้องตัดสินใจที่เร็วแล้วก็เด็ดขาดมันถึงจะผ่านพ้นตรงนั้นมาได้คลินต์ อีสต์วูดอย่างเงี้ยฮะเขาทำ Sniper ตอนอายุ 90 เข้าชิงออสการ์อะไรนั้นได้ มันไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของอายุ มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า เราก็ทำในสิ่งนั้นให้เข้ากับอายุของเราแหละที่เราเข้าใจมัน คนดูอยู่ตรงไหนหาให้เจอ